พร้อมแล้ว ไปแล้วครับ
ทรงนักเรียนครับ
ทรงนักเรียนถูกครับ โอครับ
รองทรง
รองทรงสูงครับ
รองทรงสูงยังไม่ถูกครับ 3 วิครับ
รองทรง under
น้องโอครับ
ข้ามครับผม
ข้ามครับ 3 วิครับ น้องโอครับ
รองทรงสูงครับ
รองทรงนักเรียนนะ ให้ครับ น้องเฟรมครับ
ข้ามครับ
ข้ามนะ 3 วิครับ
ทรงทูบอก
น้องเฟรมครับ
รองทรงลากไทรครับ
ลากไทรยังไม่ถูกนะ 3 วิครับ น้องเฟรมลูก
รองทรงต่ำ
ฮะ
รองทรง
ข้ามไหม
แป๊บหนึ่งนะพี่รองทรงสูงพี่
ครับ รองทรงสูงยังไม่ใช่นะลูก มันมีชื่อเขาอยู่ น้องเฟรมครับ
skinhead ครับ
skinhead ถูกแล้ว น้องโอ น้องโอครับ
หน้าฝรั่งอีกแล้ว
ข้ามไหมลูก
ข้ามครับ
ข้ามนะ 3 วิครับ โอครับ
ทรงเมสซี่
เฮ้ยใครวะเนี่ย
เอาถามทรงผมลูก ไม่ถามชื่อ
ข้ามครับ
ข้ามนะ 3 วิครับ
ใครก็ได้วะ
น้องโอครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หมดเวลาแล้วลูก น้องเฟรมชนะ